เดิน เดินแล้วก็เดินเลาะเลาะเข้าไปครับสรยาทชอบเลาะตลอดสรยาทขาเลาะ <laughs> วันนี้เลาะมาดูแนวเล่นแบบบ้านๆสมัยเด็กครับผมมาดูอ๋อ สัตว์ชนิดหนึ่งที่เขาอยู่ใต้ดินชอบทำหัวตุ๊ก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 อย่างเงี้ย เล่น
มีเหรอ
นี่เดี๋ยวพาไปดูว่าเขาทำหนังกระดึ๊ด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 เขาชอบ ชอบเล่นจะตายมาก่อนเล่นสนุกสนานก็เดี๋ยวไปดูกันครับผมจะพาไปดูว่าเขาคือตัวอะไรที่เขาซ่อนอยู่ในดินกันนะครับผมป้าเดี๋ยวไปดูตรงนู้น เออมาถึงเจอแล้วครับผมเขาอยู่ใต้ดินนี่แหละนี่ไง นี่อันนี้ให้ดูแค่ลักษณะเขาก่อน
อืม
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่จับเก็บไว้ที่หลัง
อืม
ผมจะไปจับฝั่งนู้นตัวเล็กๆก่อน นี่อันนี้ให้ดูว่าบางทีอาจจะเดาออกแล้วว่าคืออะไรเนาะ เดี๋ยวไปทางนู้นต่อก่อน
โอเค
ลองเลย เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วไอ้อู้ดูอู้ตัวใหญ่จน
เอ๊ะ
นู่นหายไปแล้วดูดูดไปแล้ว
อู้
ปั๊บปั๊บ เฮ้ย ดูแรงแรงฮึบ เฮ้ยรอดรอดรอดเฮ้ยเออนู่น
ดูดเลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยดูดหายไปเลยอ่ะ นู่นนู่นนู่น
เดี๋ยว ดึงออกดึงออกดึงออกเลย ปึ๊บ ดึงออกไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
จะไม่ได้
ติดไหม
ไม่เห็นไม่ติดมาเอาไหม
จบแล้วไง
นี่เดี๋ยวมีสูตรใหม่เลยใส่น้ำ
อืม
กากบาทไว้ก่อน เอารอรูอื่นนี่
ไหนอ๋อ
มาไหมมาไหม เฮ้ยมาแล้วมันกัดขาแล้วมั้งเฮ้ยทำไมขาไปไม่ได้
ยังยัง
เฮ้ยมาแล้ว
กระดึกกระดึกแล้วฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ทันไม่ทันโอ้ยอ้าวลงไปทำไมคืนเอ้าเอ้า โอ้โหมาแล้วโอ้เศษโอ้กัดโคตรเร็วอ่ะ
อืม
หายไปเลยดู โอ้ โหเท่ เดี๋ยวหาอะไรช้อนไม่ได้เอาช้อนมาแงะมันดู
อืม
โหเท่ตัวนี้ นี่
อ่ะยังยัง
หลุดหลุด
หลุดหลุด
มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
อืม
ไม่ใช่ตัวใหม่นี่แรง
ทำไม
แรงดีๆหน่อย เกี่ยวจากขวดเลย เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ นี่โหเจอตัวใหม่เอ้ามึงมีแรงเอ้าเอาน่ะ เอาน่ะเอาน่ะ ไป
อืม
โอ้หลุดอีกอู้ดูหัวมันนะ เบือรับเลยเห็นไหม
อืม
โอ้โหเอามึงจะเดินหลงเข้ามานะ อ๋อ
ลงไปแล้ว ไอ้นั้นหลงไปเออนะ
ตรงเออเดินไปตกเองนะ อ้าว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 งง มาไหมมึงยังงงอะไร ยังงงมากนะไหนหายไปไหน
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไวเจอกัดมึงงงเลยชีวิต
ใบไม้เลย
เออมาแล้วหมูเบอร์เริ่มมาแล้ว
เป็นหัวมันวะ
บึบนู่นู่
งู
อู้
อือ
หายไปเลยอู้อู้โหดอะโหดอะ โหดเหรอมาเดี๋ยวจัดให้อยากรู้เหมือนกัน เป็นตัวยังไง
อืม เห็นไหม
เฮ้ยไม่เห็น
ไม่เห็น
ไปยังไงมายังไง
หายเลย
หายเลย เฮ้ย เฮ้ย เย่ เก่งแท้แล้ว เก่งแท้แล้ว ต้องเจอสิ
ปะปน
มันต้องเจอสิมันนิ่งนะนี่ อ๋อหมดแดงไป นู่ เนาะ
ไม่เห็น
ตัวยังใหญ่ไปไหน เฮ้ย
เห็นหรอก
เฮ้ย เป็นไปได้ไงเฮ้ย
ทำนิ่งทำนิ่ง
มาดูรูนี้กัน
ดูตรงนี้ก่อนครับ
เป็นยังไงอู้ออกมาแล้วเอาเอาปั๊บปั๊บปั๊บไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันรูเล็กเกิน
อ๋ออู้โดนแล้วโดนแล้ว มันไม่มีอะไรแงะไม่เอาอะไรมาแงะดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ไปแล้วดูจอแล้ว
ดึงนะ ไม่ออก
ไม่ยอม มันไม่ยอมเรา หาไม่เจอเลยครับ
อือฮึ
มันฉลาดมาก ถ้ามีดินสะเทือนปุ๊บมันจะ พรางตัวทันทีเลย ซ่อนเร็วมาก หายไปไหน ไม่เจอเลย อี
ลองใช้วิธีหนึ่ง เอาน้ำเทเลย
เดี๋ยวต้องใช้น้ำแล้ว
อืม ลองแงะดู
รับรองไม่รอดรับรองไม่รอด
อยากเห็นตัวอยากเห็นตัว
นี่มันยังดีดกระดึกกระดึกอยู่ เสร็จโอ้โหดูแล้ว จะเอามันยังไงได้ เดี๋ยวลองเทน้ำดูนะ
เทน้ำใส่ดู
เออ
โกย
ไม่แข็งตัวนิดนึงปั๊บปั๊บ
เออ
นี่นี่ยังดูดอยู่ยังดูดอยู่ ไม่ได้เอาอะไรมาโกย ลองด้วยมือเรานี่แหละก่อน
อืม
โอ้มันอยู่ลึกเกิน
แข็งด้วย
มีหน้าละเราเอามันไม่ได้
เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเห็น มันจะเห็นหรือเปล่า ไม่ใช่ ติดดิน เฉยๆยังเอาตัวมันขึ้นมาไม่ได้ อ๋อ
ตัวดำๆนี่หรือเปล่า
น่าจะใช่
นั่น
เงียบ
เงียบเลย เอาใหม่ ดูเจ้านี้ก่อนเนี่ยครับ มันกำลังดีดเลย
อ่าลงถึงก่อน
นะฮะ
มดแดง ลงไม่ตรง เก่งเกินหมดนี่
หายแล้ว
ผมเห็นแล้วตัวนี้มันอยู่ตรงนี้แหละเอามา อยู่ตรงนี้แหละ นี่ไง
ดูดูอ่ะไปแล้ว
ตัวยังใหญ่อะโอ้
อืม
นู่
ไหน
โอ้กระเด็นไปไหน
อ๋อ
โอ้เดี๋ยว ปลิวไปทางไหน นี่ เราจะเป่าดินออกเฉยๆ
เป่าตัวกันเลย
ดูอ่ะ
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่
โอ
อื้ ม
ดูขาดูขาเขาไหวให้ดูคลิกคลิกตัว เอาเงี้ยโอ้กดกดไว้อะ แบบ แบบ แม่ เดี๋ยวบังมือผม ให้มันพลิกตัวเลย นี่นะ นี่
อืม
ก็เร็วอ่ะ ดูนะ ปุ๊บไหน
เออ
ก็เร็วอ่ะ เอาเอาเอาเดี๋ยวล็อกไว้ก่อนไหน ไม่ยอมแล้ว อ่านี่นี่ดูขามัน
อืม
เออเออ เดี๋ยวหนึ่งสองสาม โอ้ดีขึ้นเลยเออรายการนะ
เร็วมาก
นี่นี่ไปแล้วตืดตืดตืด
อืม
โอ้อ่าเดี๋ยวให้เขาลงดินดูเขาทำยังไง เดี๋ยวนะ ไม่ล่าเขายากจัง
อืม
พร้อมยัง
อืม
ให้ลงตรงนี้ปุ๊บ เตาเราเราโอ้ไปแล้วโอ้เร็วอ่ะโอ้
โอ้โหมุดงั้นเลยอ่ะ
ปึ๊ดเลยอ่ะ
มันจะดีดตัวไหมเนี่ย
ไม่ดีแล้ว
เนี่ย
เอาใหม่ เร็วเอ้ยยะ เอ้ยยะ อ่าตายเอาไหมล่ะเที่ยวนี้เอาไหมล่ะ
ก็เอาเหนื่อยแล้วครับบอก
เหนื่อยนะล่ะ หมดแรงนี่ ไม่อย่าเร็วจัง เอาคูคูก่อนลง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 
ไหน
ลงไปแล้ว
ไหน อืม เร็วมาก
เร็ว
อืม เดี๋ยว อ่ะเริ่มเริ่มแล้ว
ไปอย่างลึกอ่ะ เดี๋ยวถ้าลองสูตรนี้ดิ สมมติอยู่ในดินแล้วเจอน้ำไป มันจะติดอยู่เป็นก้อนไหม ปึ๊บ ปึ๊บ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 เจอน้ำปั๊บ ไปไม่ถูกครับผม โอ้ยังไปต่อได้ แต่ถ้าดินแข็งปุ๊บมันยกได้ไงนี
อืม่
นะ
ถูก
นี่ทำให้น้ำซึมผ่านดินปุ๊บดินแข็งตัว
มันจะจับง่าย
ปั๊บยกขึ้นมา บีบแงะแงะ เสร็จ
อืม
นี่
เหมือนเดิมตัวเดิม
เหมือนเดิมตัวเดิมนี
อื่ ม
อ้าวอ้าว เฮ้ยเล่นพอแรงแล้วสนุกแล้ว
อืม
คิดถึงวัยเด็กครับผม
<laughs>
ย้อนแสงไหม
ได้ได้อยู่
คิดถึงวัยเด็กครับอ่าพามาเล่นแนวเด็กบ้านๆเราเลี้ยงควายเหมือนแต่ก่อนเนาะ
อืม
เออสรยาทผมก็เคยเล่นเพราะว่า เป็นความทรงจำเพิ่งเห็น
อืม
เพิ่งเห็นแล้วตอนเด็กๆเราเคยเจอเคยเล่นมันก็เลยแบบ เอาจัดสักหน่อยครับมดแดงอยู่ใกล้ๆน้ำก็หาตักเอาลองดูว่ามีที่เคยเล่นเล่นกันก็จะมีสองแบบแค่นี้แหละครับมี
อืม
ใส่ มดแดง
แล้วก็ดึง
แล้วก็ดึงขึ้น
อ่า
ทางที่ดินมันจะไม่แข็งขนาดนี้เนาะเป็นทรายเยอะเลยเมื่อก่อนเยอะแล้วก็ บางทีก็เอาน้ำหยอดกันอย่างนี้แหละ
อ่า
อืมก็เลย เก็บมาฝากเนาะเป็นความรู้เป็นความรู้ส่วนหนึ่งแต่ภาษาไทยผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่ภาษาเขมรบ้านผมเขาเรียกใจกระเอะ
<laughs> ใจไก่เอ๊ะอืม
ใจกระเอะถ้าแปลตามตัวก็คือเป็นเห็บกา
อืมเห็บ
เห็บเห็บ
อืม
มันไม่เกี่ยวกันหรอกวะ แต่เออแต่คำแปลคำพูดก็เรียกอย่างนั้นแหละ
เออเออ
บ้านผมก็เรียกอย่างนี้แหละแต่ว่าสนุกสนานเฮฮาถ้ายิ่ง เนาะไม่เด็กๆเพื่อนเยอะก็นั่งคุยเล่นไปเอาอันนี้ก็ไล่จับกันสนุกสนานบางทีก็แข่งกันท้ากันใครได้เยอะกว่าใครได้ตัวใหญ่กว่ามีเขกเข่าบ้างอะไร คืออันนั้นแล้วแต่ความสนุกสนานสมัยเด็กๆเนาะครับอย่างน้อยสรยาทก็นำมาฝากแล้วกันครับผมสวัสดีครับนี่เดี๋ยวปล่อยคืน เพื่อให้เด็กรุ่นหลังได้เล่น